ทำไมบางคนใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อดิ้นรน แต่กลับไม่เคยพบความสุขเลยสักครั้ง แล้วทำไมบางคนแค่มีข้าวกับน้ำ น้ำใจเล็กๆ บางคำพูดดีๆ ก็กลับหลับตาลงอย่างอิ่มใจ ชีวิตมนุษย์ก็เหมือนการปลูกต้นไม้ในป่าใหญ่ บางคนปลูกต้นไม้ไว้ที่ดินดี น้ำถึง แสงพอ อีกคนปลูกไว้บนดินแห้งแล้ง เต็มไปด้วยหินแข็งๆ คำถามคือ อะไรทำให้ต้นไม้ของเรางอกงาม ต่างจากต้นของคนอื่น คำตอบคือ กรรม และในบรรดากรรมทั้งหลาย มีอยู่3ประการ ที่เปรียบเหมือนเมล็ดพันธุ์ทองคำ ที่ใครปลูกลงไปอย่างสม่ำเสมอ จะไม่มีวันต้องกลัวว่าชีวิตจะเหี่ยวเฉา ไม่ว่าจะเป็นใคร อยู่ในสถานะไหน ก็เริ่มปลูกกรรมดีเหล่านี้ได้ทั้งนั้น เพราะกรรมดีไม่เลือกเพศ ไม่แบ่งวัย ไม่สนว่าคนจะรู้จักเราหรือเปล่า ขอแค่ตั้งใจจริง ใจก็เริ่มมีร่มเงาแล้ว ลองหลับตานึกภาพดู คนคนหนึ่งตื่นเช้ามาพร้อมใบหน้าอ่อนโยน แม้ไม่มีของหรูใส่ แม้ต้องขึ้นรถเมล์ฝ่ารถติด แต่เขาทำหน้าที่ทุกอย่างอย่างเต็มใจ พูดกับแม่ด้วยเสียงอ่อน พูดกับเพื่อนร่วมงานด้วยความเข้าใจ แม้จะเหนื่อย เขาก็ไม่เคยผลักภาระให้ใคร นี่แหละคือคนที่กำลังสร้างกรรมดี3ประการอย่างไม่รู้ตัว กรรมดีข้อแรกที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ว่าเป็นรากฐานของทุกความสุขคือ กายสุจริต คือการกระทำทางกายที่บริสุทธิ์ ไม่ต้องแปลไทยเป็นไทยให้วุ่นวาย กายสุจริตก็คือการไม่ใช้ร่างกายไปทำในสิ่งที่ผิด ทั้งการฆ่า การลัก การประพฤติผิดในกาม ใครที่ห้ามมือ ห้ามเท้า ไม่ให้ไปสร้างเวรไว้กับใคร ถือว่าเริ่มปลูกต้นไม้ชีวิตบนดินดีแล้ว ลองจินตนาการถึงทะเลที่เต็มไปด้วยขยะ ขยะเหล่านั้นไม่ได้มาจากน้ำเอง แต่มาจากมือของมนุษย์ที่โยนมันลงไป ใจก็เช่นกัน ถ้าใช้มือไปทำสิ่งไม่ดี ใจก็เหมือนทะเลที่เริ่มเต็มไปด้วยคราบสกปรก แล้วจะอยากลงไปว่ายในใจตัวเองหรือ ในทางตรงข้าม ใครที่ยอมเหนื่อยเพื่อช่วยคนอื่น ใครที่เลิกเอาเปรียบ ไม่ขโมยแม้แต่โอกาสเล็กๆของใคร ร่างกายนั้นก็เหมือนแม่น้ำใสที่รินความเย็นให้ใจตัวเองเสมอ เคยเห็นไหม คนที่ยอมเหนื่อยเพื่อครอบครัว ทำทุกอย่างโดยไม่หวังอะไรตอบแทน คนแบบนี้แหละที่แม้จะไม่มีใครกล่าวชม แต่ธรรมชาติจะคุ้มครองเขาเอง กายที่สะอาดจะสร้างใจที่สะอาด ใจที่สะอาดจะนำพาชีวิตไปในทางสะอาด กรรมดีประการที่สองคือ วจีสุจริต คือการพูดจาที่บริสุทธิ์ คำพูดคือดอกไม้หรือหนามก็ได้ อยู่ที่ว่าเราปลูกอะไรไว้ในปากของเรา บางคนปากพูดคำว่ารักแต่ใจซ่อนพิษ บางคนพูดน้อยแต่ทุกคำเป็นความจริง เป็นกำลังใจเป็นแสงเทียนเล็กๆที่ช่วยให้ใครบางคนลุกขึ้นยืนในวันที่แทบหมดแรง วจีสุจริตคือไม่พูดโกหก ไม่ส่อเสียด ไม่หยาบคาย และไม่เพ้อเจ้อ คนที่รู้จักเงียบในเวลาควรเงียบ และพูดในเวลาที่ควรพูด เขาจะเป็นคนที่ใครๆก็ไว้ใจ ลองคิดถึงคนที่เราเคยไว้ใจมาก แต่เขาโกหกเราแม้เรื่องเล็กน้อย ความรู้สึกมันเหมือนแก้วน้ำที่มีรอยร้าว ต่อให้น้ำจะสะอาดแค่ไหนก็ไม่กล้าดื่ม เพราะแค่เสี้ยวเดียวของความไม่จริง ก็ทำให้ความเชื่อใจทั้งหมดพังได้ ตรงกันข้าม คนที่พูดจริงไม่สร้างเรื่อง ไม่เอาเรื่องคนอื่นมาทำร้ายใคร เขาจะกลายเป็นเหมือนต้นไม้ ที่ร่มเงาของคำพูดเขาช่วยให้ใจคนอื่นเย็นลง วจีสุจริตไม่ใช่แค่การไม่พูดโกหก แต่คือการรู้ว่าคำพูดของเรามีพลังมากแค่ไหน มันปลุกชีวิตหรือทำลายใจก็ได้ คำหนึ่งสามารถเปลี่ยนทิศของชีวิตคนคนหนึ่งได้เลย แล้วกรรมดีข้อสุดท้าย ที่ลึกที่สุดแต่เปลี่ยนชีวิตได้ที่สุด คือมโนสุจริต ความคิดที่บริสุทธิ์ ใครเคยมีความรู้สึกแบบนี้บ้าง เห็นคนประสบความสำเร็จแล้วใจมันตึงๆ รู้สึกอิจฉาแบบเงียบๆ ทั้งที่เราไม่ได้เกลียดเขา หรือบางทีแค่คิดว่า ทำไมชีวิตเรามันไม่ดีแบบเขาบ้าง ความคิดเล็กๆแบบนี้แหละ คือเมล็ดพันธุ์ของทุกความทุกข์ ใจที่คิดลบอยู่เสมอจะไม่มีวันเป็นแหล่งสร้างสุขได้เลย เหมือนน้ำที่มีสารพิษปนอยู่ ต่อให้รินใส่แก้วทองคำ ก็ไม่มีใครกล้าดื่ม มโนสุจริตคือการไม่คิดอยากได้ของของคนอื่น ไม่คิดพยาบาท ไม่เห็นแก่ตัวเกินไป คนที่เริ่มจัดระเบียบความคิดให้สะอาด ใจก็จะเบาสบายเหมือนลมหายใจยามเช้า ใครที่มีมโนสุจริต จะมองชีวิตคนอื่นด้วยสายตาเข้าใจ ไม่ใช่แข่งขัน ไม่ใช่เปรียบเทียบ เขาจะเริ่มเห็นความงามในตัวเอง โดยไม่ต้องอาศัยคำยืนยันจากใคร พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า คนที่มีกาย วาจาใจที่สะอาด ย่อมมีชีวิตที่ไม่ขัดข้อง คือชีวิตที่ราบรื่น เหมือนเรือที่ลอยในแม่น้ำโดยไม่มีตะไคร่เกาะ ไม่มีน้ำหนักถ่วง แม้โลกภายนอกจะวุ่นวาย คนอื่นจะเร่งรีบ แต่คนที่รักษากรรมดี3ประการนี้ไว้ จะเหมือนมีเข็มทิศที่ชี้ทางถูก แม้จะต้องเดินทางไกลก็ไม่หลง แม้จะล้มก็ลุกเร็ว เปรียบเสมือนคนที่รู้วิธีว่ายน้ำ ต่อให้ถูกโยนลงทะเลก็ไม่จมน้ำ แต่ใช้คลื่นนั้นเป็นแรงพยุง กรรมดีทั้ง3ข้อนี้ไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องรอให้ใครอนุมัติ เริ่มได้ทันที ตื่นเช้ามาแค่ไม่ทำร้ายใครด้วยกาย พูดดีๆกับคนใกล้ตัว และฝึกใจให้คิดดี แม้เพียงวันละนิด ก็เหมือนเรากำลังขุดดินปลูกต้นไม้ใหญ่ให้ชีวิต วันหนึ่งมันจะออกดอกออกผล และในเวลาที่ชีวิตมืดมิดที่สุด ต้นไม้แห่งกรรมดีนี้จะให้ร่มเงา ให้กำลังใจ และให้แสงสว่างแก่เราเอง เพราะแม้พระอาทิตย์จะตก แต่ต้นไม้ที่เราปลูกจะยังอยู่ และความร่มเย็นของกรรมดี จะเป็นที่พักใจให้เราเสมอ ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงแค่ไหน ต้นไม้ไม่เคยบ่นว่าดินแข็งเกินไป แดดแรงเกินไป ขอแค่เราไม่หยุดรดน้ำแห่งความดี ผลของมันย่อมงอกงามเสมอในเวลาที่เหมาะสม กรรมดี3ประการ คือเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตใหม่ คนที่ปลูกไว้ในวันนี้ ไม่ต้องกลัวอดในวันหน้าเลย ถ้ารู้สึกว่าโลกใบนี้มันไม่ยุติธรรม ลองถามตัวเองว่า วันนี้เรากำลังปลูกอะไรไว้ในใจตัวเองบ้าง ลองนึกภาพชีวิตเป็นเหมือนการเดินทางไกลกลางภูเขา บางคนมีรองเท้าดี บางคนไม่มีรองเท้าเลย แต่สิ่งที่จะทำให้เดินถึงยอดเขาได้ ไม่ใช่แค่รองเท้า แต่คือจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ กรรมดี3ประการก็เหมือนการเตรียมเสบียงสำหรับทางไกล กายสุจริตคือร่างกายแข็งแรง วจีสุจริตคือแผนที่ทางใจ และมโนสุจริตคือแรงบันดาลใจ ที่ทำให้เดินต่อได้แม้จะเหนื่อยแค่ไหน บางคนอาจคิดว่า แค่ไม่ฆ่า ไม่ขโมย ไม่โกหก มันจะเปลี่ยนชีวิตได้จริงหรือ แต่ลองสังเกตคนรอบตัวดีๆ คนที่ไม่เคยเอาเปรียบใคร คนที่พูดอย่างตรงไปตรงมา คนที่แม้จะลำบากแต่ก็ไม่ยอมทำร้ายคนอื่น คนเหล่านี้มักมีบางอย่างในตัวที่สบายใจใกล้เขาเสมอ เหมือนเรานั่งอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ที่ไม่มีหนาม พระพุทธเจ้าเปรียบกรรมดีเหมือนเงาที่ตามตัว ใครทำไว้ที่ไหน แม้ไม่มีใครเห็น แม้จะลืมไปเอง แต่เงานั้นจะตามไปตลอด ไม่ใช่เงาที่หลอกหลอน แต่เป็นเงาที่ให้ความเย็น แม้ยามโลกภายนอกจะร้อนระอุแค่ไหนก็ตาม บางคนเหนื่อยเพราะต้องคอยอธิบาย คอยสร้างภาพให้คนอื่นยอมรับ แต่คนที่มีวจีสุจริตจะรู้ว่าคำพูดที่จริงใจไม่ต้องแต่งเติมมากก็มีพลังแล้วคำว่าขอโทษที่ออกจากใจจริง มักจะซ่อมแซมใจคนได้ มากกว่าคำพูดสวยหรูที่ไม่มีความหมาย เคยมีเรื่องเล่าถึงชายคนหนึ่งที่ไม่มีอะไรเลยในชีวิต อาศัยอยู่ในบ้านไม้ผุๆ ไม่มีสมบัติ ไม่มีลูกหลาน แต่ทุกเช้าเขาจะลุกขึ้นมาตักน้ำให้คนในชุมชน ช่วยงานวัด หยอดเงินแม้แค่ไม่กี่เหรียญลงตู้บริจาค ใครเจอเขาก็ยิ้ม ใครได้พูดคุยกับเขาก็รู้สึกอบอุ่น วันหนึ่งชายชราคนนั้นจากไป ทั่วทั้งหมู่บ้านร่วมงานศพเขา ทุกคนพูดถึงเขาด้วยคำว่าคนดี แม้เขาจะไม่มีอะไรฝากไว้ แต่กรรมดีที่เขาทำไว้ คือรอยยิ้มของผู้คน คำพูดที่ซื่อสัตย์ และใจที่คิดเผื่อคนอื่นอยู่เสมอ นี่แหละคือพลังของกรรมดีที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง มันไม่ต้องใช้เวทมนต์ ไม่ต้องให้โลกยอมรับ มันแค่ทำหน้าที่ของมันอย่างเงียบๆ และส่งผลอย่างแน่นอน ในทางกลับกัน ถ้าไม่ระวัง แม้เพียงวันละคำพูดลบๆ แม้เพียงความคิดที่เอาแต่โทษคนอื่น ก็สามารถสะสมเป็นภูเขาแห่งทุกข์ได้โดยไม่รู้ตัว จิตเหมือนผ้าขาว หากเปื้อนทีละหยดไม่ล้างเลย วันหนึ่งจะกลายเป็นผ้าที่ไม่มีใครอยากใช้ เพราะฉะนั้นการฝึกกรรมดีไม่ใช่เรื่องใหญ่โต ไม่ต้องรอให้ชีวิตพร้อมก่อน ไม่ต้องรอให้ใจสงบก่อน แค่เริ่มจากเรื่องเล็กๆ เช่นเจอคนแปลกหน้าแล้วไม่ผลักไส มีใครบ่นใส่ก็ยังรับฟังด้วยใจเย็น มีโอกาสจะพูดแรงๆ แต่เลือกจะเงียบ มีใครทำผิดก็คิดแค่ เขาก็มีวันที่ไม่ดีเหมือนกัน การคิดแบบนี้ก็คือมโนสุจริต การไม่พูดต่อก็คือวจีสุจริต การไม่ตอบโต้ด้วยการทำร้ายก็คือกายสุจริต และทั้งหมดนั้น คือการดูแลใจตัวเองให้มีความสุขระยะยาว ธรรมะไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในป่าหรือในตำราอย่างเดียว แต่มันอยู่ในมือ อยู่ในคำพูด และอยู่ในใจของเราทุกวัน เหมือนน้ำที่ไหลผ่านหินทุกก้อน โดยไม่เลือกว่าหินนั้นจะสวยหรือไม่ น้ำดีๆก็ยังให้ความชุ่มชื้นได้เสมอ ถ้าใครรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนชีวิต แต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน ให้เริ่มจากการฝึกกรรมดี3อย่างนี้ก่อนเลย กาย วาจา ใจ เหมือนสามขาของโต๊ะ ถ้าขาใดขาหนึ่งสั้น โต๊ะก็โคลงเคลง แต่ถ้าทั้งสามขามั่นคง ชีวิตก็มั่นคง ลองตั้งเป้าเล่นๆว่า ในวันนี้จะทำกายให้สะอาดอย่างน้อยหนึ่งอย่าง พูดดีสักหนึ่งครั้ง คิดดีอย่างน้อยหนึ่งความคิด แค่นี้ก็เหมือนเราได้รดน้ำให้ต้นไม้ในใจแล้ว วันหนึ่งต้นไม้นั้นจะสูงใหญ่ จนเรานั่งใต้ร่มเงามันได้อย่างสงบ แม้รอบตัวจะมีพายุขนาดไหน อยากให้จำไว้ว่า ชีวิตอาจไม่ได้ดีขึ้นทันที จากการทำกรรมดีเพียงวันเดียว แต่แน่นอนว่า มันจะไม่เหมือนเดิมถ้าเราทำต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะสติสมาธิ สาธุ